ขอบคุณค่ะมาเบิ่ง อุ้ย อุ้ย ขออีกแล้วของแท้ ของแทบทุกมือเลยจ้ะ กำลังสิหมื่นตา เขา ดอนเดียว นี่แต่อุ่นเก็บสาวฝนเด้อจ้ะ
ขอโทษขออภัยเด้อครับพาพี่น้องมาไต่เฮ็ดยามกลางคืน
ทั้งยางว่าทั้งเก็บมานำเด้อจ้ะในกำมือสาวฝน
ขอเด้อครับ ต่างมาซ่อมข่าวให้พี่น้องเด้อครับ
สี งามแห้งจ้ะ ใหญ่เถอะละสาว
บู๊ยเป็นเห็ดผึ้ง ดอกใหญ่
สวัสดีจ้ามีสาวฝนพาพี่พาน้องมาป่าบันสังหอมเพื่อเก่ามาตามหาเห็ดระโงกจ้ะไปลุ้นไปชมกันว่าเฮาเขาป่าบายบายบรรยากาศคือฟ้าคือฝนนี่สิมีบ่จ้ะเห็ดไปกันเลยจ้า กำลังเป็นไข่กำลังแตกขึ้นมาอีกจ้ะ นี่ เป็นระโงก ขาวเด้อจ้ะอยู่นี่ แต่ว่าเคยเก็บ จ้ะ อยู่ที่กันดิจ้า ขอบคุณค่ะมาเบิ่ง อุ้ย สุดยอดเลยจ้ะ อ่าเดี๋ยวขอมาเก็บกันจ้า โหอีกแล้วของแท้ ของแทบทุกมือเลยจ้ะ กำลังสิหมื่นตา มาเด้อจ้ะ พี่ ปวกขาวก็มาจ้ะ บาน โอ้ โอ้ยเนาะ ขาเป็นชื่อหยาบเลย
ปาดอะไร
หลายดอกนี่จ้ะ เป็นเสือล่าละจ้ะ บอกเอาหน้าตัวนี้นะ จ้าหอมหอม ผึ่งแดง อ่ายังออกอีกอ่ะ
เก็บลายมือเลย
แม่น แล้วแต่ละส่วนมันออกมาพร้อมกันนะ
แม่น
ส่วนนี้ก็น่าออกอีกดีจ้ะ โอ้ โอ้ ยักษ์อีกแล้ว
ไข่แบบไงเนาะ
จ้ะ
ไปไปเบิ่งไข่ อีก
นี่ยังไม่ขึ้น ดอกบานให้ดอกบานผ่านไปเลยจ้ะ
หึ
ดอกบานให้เหลือแต่ขา
คือบ่เห็นเมื่อวาน
โอ้โหคือกัน เป็นละโงกขาวเด้อจ้ะ อืม ตัวนี้จะดอกน้อยจ้ะ ละโงกขาวจ้ะ ถึงแดงจ้ะ เอา
ครับผม
ตัวนี้เป็นปลาลางเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าสาวฝนมีธุระจ้ะมื้ออื่นเสาร์เลยพาพี่พาน้องมาไต่เฮ็ดจ้ะ แต่ว่าเขาก็มาแต่เว้นนั่นล่ะจ้ะเนาะสร้างมาประมาณหาโมงแรงจ้ะ
แม่นครับ
เขาก็ได้ไข่ละโงกมาแน่แล้วแต่ว่าหนูมาพออุ่งนกเป็นเต็มโพนเลยจ้ะ
ครับผม
เอามาเก็บสาวฝนเด้อจ้ะ
ขอโทษขออภัยเด้อครับพาพี่น้องมาไต่เฮ็ดยามกลางคืน เพราะว่าตอนเช้าต้องกลับไปเคลียร์งานครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าเขาจะขึ้นผู้สูงอีกเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าถิ่มบ่ได้จ้ะ ไปเก็บมาสองมือกับโอ้ยจนสิเอามาบ่ได้จ้ะ
ครับอดใจรอเนี่ยเด้อครับเดี๋ยวเผาถิ่มเผาปลาไปใส่ รับรองสิพาไปเบิ่งความอลังการความหมานเฮ็ดดอกใหญ่ๆงามๆครับ
แม่นจ้ะจังได้ก็พาขึ้นอยู่เนาะ
แม่นครับ ทั้งว่าแต่ว่ามื้อนี้ก็พามาเบิ่งความสวยของงามเหมือนกัน
งามแห้งจ้ะงาม
ครับ เป็นเห็ดอุ้งนกเด้อครับเต็มโพนเลยครับผมใบไม้ออกเบิ่งซักคน
แบบฟุกแบบอ่อนซ้อนเลยจ้ะคนก็บ่คิดว่าสิ พักวันนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาตัวนี้ก่อนปะ
อ้าว
เห็นว่าซ่า
อืม นี่
เฮ้ยจึงได้จึงมาตามเอาองค์นกจ้ะ
ครับ
มาเบิ่งเขาดงมองเก็บสองสามดอกเนาะ
แม่นครับ
ไม่แวะจ้ะ เฮ้ย เอาพังเบิดเลย เอาแต่ไว้ก่อนไปเพิ่งบ่
จะเทิงก่อนก็ได้ปะ
เห็นมาซะ
เห็นด้วยอ่ะ
โอ้ยนี่จูมสมีพอดีจ้ะ
นี่ครับ
แต่ว่าอยู่ผู้สูงสักคนก็เคยเก็บอยู่ได้จ้ะ ผู้บกนะจ้ะเก็บอุงนก ถ้าลุ้นกันว่าเพิ่นสิเกิดบ่เนาะซัง
แม่นครับ
ปลาลางเกินนี่สักคนว่าบ่เกิน มือสองมือจ้ะ เห็นแผลแน่นอนถึงผู้ โอ้ยบาน ไม่คักขึ้นเลยจ้ะ แย่งมากแล้วว่าขาเป็นขาวๆอยู่จ้ะ จ้ะสะอ่อนนี่ อุ้งนก
ใช่
เด้ เห็นปะ จุ่มพุ่น อันเพิ่นน้ากว่านี้เนี่ยอุ้ย นี่เพิ่นยังชื่อว่าห่างอยู่เนาะมันออกห่างกันแต่ว่าหลายจ้ะ มามา จุ่มนี่ มันจากเงานี่ มา เวลาหลายก็อยากพาไปเก็บละโงกอยู่จ้ะเวลาพอหลายเป็นใด โอ้ย มา
นี่ครับยางน้ำกลนสักคนเลยเด้อครับ
กันเรื่อยๆจ้า
โอ้ ครับ
เงาเลยเห็นไหมจ๊ะ
เป็น
ตรงไหนบ้าง โอ้ไปทางคนก่อน มีโพนพ่ออยู่เลยจ้ะเด็กเก่ง เฮ้ยมันสอนดอกเฮ้ ขาแข็งจ้ะ อ่าเดี๋ยวสักคนปาดขา แต่ดอกหน่อยๆเพิ่นก็ยังมีอยู่จ้ะ ผู้ใดหูโพนเพิ่นก็หาเบิ่งเด้อจ้ะ ปลาล่างมันจะหอมจ้ะเฮ็ดอุ้งไง ก็คือสร้างสิ ดอกสุดท้ายของเรา เบิ่งจะตาสักฝนบัดนี้จ้ะ เบิ่งความงามมันกัน <laughs> สิเต็มเลยจ้ะตาใหญ่ บางชนิดก็บ่ได้เก็บไทยเบิ่งแล้วสั่งนะ
แม่นครับ
เก็บเลยจ้า
ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันอีกครับผม
เออละโงกขาว
เห็ดออกแถบสุโซนเด้อครับ
จ้ะ บาน ไต่ไปไต่มาพอละโงกจ้ะ บาลาง ออกคักคือกันตัวเนาะสร้างเนาะ เขาเก็บกะอุ้ยถึงผู้ก็สองหมู่
แม่น
กลับลงมายังมีคือเก่าจ้ะ อ่าเพิ่น ออกคักจะออกคัก
เอาครับ
อุ้งนกก็พอดุแต่บัดนี้จ้ะ
พามาเบิ่งองนกงามๆเด้อครับ อดเอาจากมือนะสะฝนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ละโงกก็คือสิเป็นแบบปลาปลายเนาะ
แม่นครับ ไปข้างหน้าเฮาแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ยแยงไฟใส่
เหยี่ยม
ถือขาเพิ่นเหลือยุบๆเลยครับอ่ะเปิดไว้ใหม่เอาเบิ่ง
โอ้
บานแล้วครับ
แข็งเลยจ้ะ โอ้ย แม่นเลย
แม่นบ่
โอ้ย แม่น ขาวจ้ะ เสียงรถมาเขามาไต่เฮ็ดกับปานกลางคืนเออกลางเว้นด้วยจ้ะ แต่คนสิมานองค์นกอีเดนั่นน่ะ นกใหญ่จ้า มีอีกด้วยสร้าง นี่
ใช่
เป็นเลย ตากระตั้งไข่เฮ็ดละโงกไว้จ้ะ แต่คนก็มาเก็บ เห็ดอุงนกเต็มกำมือเลย คุณสร้างข้างหน้า เห็นปะ มีใจเขาเชื่อว่าแมนอะไรด้วยเนาะ ตัวนี้ขึ้นเรือดอกหน่อย ว่าตัวนี้องค์นกเนาะ ไข่ละโงก
อืมเห็ดบ้านสะหอมนี่พอได้เก็บพอได้แกงอยู่เด้อครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
เดี๋ยวเต็มตาคนละสาง
ออกปลาลางฮอด เทิงภูพู้นเด้อครับผม
อ่ะเป็นเป็นเฮ็ดไงบ้านบ่
ใส่
ที่จะเห็นมันไหม
เห็ดบานเอาอยู่บ่
เอ้า
เอา กินตำป่นเบิ่ง
ออกออมโพนดีจน
แม่น
อุ้ย
เอา
เพิ่งท่องเที่ยวออมโพนเลย กำลังบ้านเพิ่นคือบ่เห็น
เก็บมาได้สักพักแล้วครับ
เพิ่นสิเต็มตา
เต็มตาใหญ่แล้วบ่อีกจักหน่อยนี่บ่โดนดอกเนาะ
แม่นจะเห็นเรื่อยๆ
ขออนุญาตเด้อครับ เปิดให้ พี่น้องเราได้เบิ่งครับ
มีตัวจะไปยากเลยเนาะ
นี่ครับ แม่นครับพี่ครับ เห็ด
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็โอ้ยเหยียบหินแก้วเลย
ทางหน้าผมแม่นเบิดครับ เห็ดอุ้งนกครับเห็นบ่ครับเห็นเหลี่ยมๆขาวๆครับ
เหยียบคือกันจ้ะ เหยียบเลย
มากลางคืนมื้อนี้ ขออภัยหลายๆเด้อครับผม อาจสิแนม บ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ แต่หัวเป็นปลาล่างจ้ะปลาล่างมาจากหอม
แม่นครับ
ดูพี่น้องเพิ่น เหยียบ
เหยียบ เหยียบก็มีครับใบไม้หนาครับ เพราะว่าฝนตกลงมาก็
แม่
ใบไม้เฮาก็บ่ทันยุบทันหยังปานใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
การหาเห็ดนี่ต้องเคลียร์หานำแน่ครับ บางเทื่ออาจถือดอกน้อยเพิ่นเฮาก็เก็บเอาเลยเนาะ
แม่น
ไปไปทางหน้าเฮา พามาไต่เห็ดนี่
ดอกที่เคลียร์ไว้เนาะ
อ่ะ ลุ้นไปนำกันเลยครับ ดู
งามหูเด้อ
บอกให้เบิ่งความงามของเพิ่นบ่แม่นอุ้งนกน้อยเด้อครับ
อยู่ไงจ้ะ อืม
ฮะ
กินค่ะโอ้ย หาสมันใหญ่นี่ ลองกุ้ง
เป็นหยัง
เฮ็ดดิล่ะ
นะครับ เอาเป็นตัวใส่ไปเลยครับ
จ้าจะคงเขาอยากเก็บผักกันเด้อจ้ะ เขา ดอนเดียว นี่แต่อุ่งลูก นี่จ้ากระตายกันค่ะ เก็บถึงผู้ผู้สูงกับสิได้อยู่ประมาณ มือละสี่ตา ปลาลางเต็มตาใหญ่กับสุดยอดจ้ะ ย้ำมา จ้ะ ทั้งยางว่าทั้งเก็บมานำเด้อจ้ะในกำมือสาวฝน
พอเด้อครับ ต่างมาซ่อมข่าวให้พี่น้องเด้อครับป่าลาง ภายในสองสามมื้อนี้ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดหรือว่า อยากเก็บเห็ดก็พอได้เก็บได้อยู่ได้กินอยู่เด้อครับเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า มามืออื่นนี่ก็ได้จ้า
นี่ครับ แม่นป่า
พอเพิ่นสิเห็นง่ายเลยจ้ะนี่
แม่น
มา
ลางเฮาก็พอได้อยู่ได้กินบ่จำเป็นต้องขึ้นภูสูงเด้อครับ <laughs> บางเทื่อไปผู้ใดบ่คุ้นเคยอาจสิหลงครับหลงป่าหลงทิศ
แม่นเพิ่นสินำสาวฝนนี่กะ
แล้ว
อุ้ยไก่จ้ะผู้บกเด้อจ้ะสาวฝนไป
เนาะครับ
หอกแดงก็มา
สำหรับปลาลางของเราก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อครับ
จ้ะ
บ่จำเป็นต้องขึ้นภูหรือสูงเลยครับพี่ครับ ข้างนอกก็มีให้เก็บครับผม
ดอกพอดีละจ้ะบ่เบอร์วังคือเทิงผู้
นี่ครับ
ผู้นี่ใหญ่แฮง โอ้ย ดินลายสักคนขออนุญาตเอาออกเลยเด้อจ้ะ สักคนก็เห็นไว้หมูหนึ่งจ้ะละโงก หมูหน่อยหนึ่ง โอ้ยสี งามแห้งจ้ะ
เป็นอีกหมู่หนึ่งที่สวยงามครับผม
นี่จ้ะ ดอกพอดีค่ะ โอ้ยงามจ้ะงาม
โอ้ย
โอ้ย ขา
เดี๋ยวสิมาซองเฮ็ดผึ้งเขาครับพอแดงขาลาย
ยังเหลืออยู่จ้ะ โอ้แดงยอมหน่อยนึงจ้ะ
ดอกส้มนิโปนี่เนาะ
กำลังสีไงเลยนะ
พอดีค่ำเลยครับ หอนๆแน่
โอ้ยเสียบเลยจ้ะ
ถ้าละโงกแดงออกนี่ สิรอบสุดท้ายอยู่ซะฝน
ก็จะออกไปเรื่อยจะเป็นเห็ดร่วม
แม่นบ่ เอาเรื่อยๆเนาะ มีปะ
เห็นจะสีแดงๆสมๆเป็นดูให้จับ
ถ้ามาไต่ก็นั่งซองต่ำๆเด้อครับพยายามแนมต่ำไว้เนาะ
แม่นจ้ะสิถือขาเพิ่นอยู่แวบเลยจ้ะ
แม่นครับ
ใหญ่เถอะละสาว
ดูเป็นเห็ดผึ้ง
โอ้ย
ดอกใหญ่แห้งครับเอาครับมาลุ้นไปกับสายฝนเลยครับว่ามันไข่ละโงกบ่ อ่ะเปิดขึ้นเบิ่ง
โอ้
ลุ้นไปตามๆกันเลยครับ
แค่คู่
ลักษณะการเกิดแนวนี้ผมว่าบ่เหลือครับไข่ละโงก เอาสายฝนพาพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งแม่นบ่
โอ้ยขุดแต่เมืองเลย
คันบางๆนั่นนี่แม่นแล้วครับ พี่เบิ่ง โอ้ ละโงกขาวครับ ปลาลางก็บ่ธรรมดาเลยเนาะ
จ้ะเห็นเหลือๆเลยจ้ะ จ้าสะฝนพาพี่พาน้องมาเบิ่งยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะใส่เวลาบ่โดนเด้อจ้ะไปตำเอาหมูเห็ดอุ่งนกเนาะสางเนาะ
แม่นแล้วครับ
เก็บซับกันไปเลยจ้ะกับเห็ดละโงกละโงกขาวละโงกเหลืองอุ้ย อุ่งนกมีที่จูมีใหญ่อุ่งนกใหญ่จ้ะเต็มกระตาเลยเด้อจ้ะนี่
สำหรับปลาลางเขาก็สิประมาณนี้เนาะ
แม่นปลาลางก็สิประมาณนี้แหละจ้ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปนำโซนละโงกเนาะสางเนาะปลาลาง
แม่น
เพราะว่ามาตามเอาเห็ดอุ่งนกก็เต็มกระตาแล้วจ้ะเพราะว่าสร้างคนฝากสิไปเคลียร์งานอยู่บ้านจ้ะ เพราะว่าไปนี่สาวเพิ่นก็สิตีกลับบ้านเลยเนาะจ้ะ บ้านเฮาก็บ่ห่างจากป่านี่ประมาณแปดสิบกิโลพุ่นจ้ะพี่น้อง จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิพาพี่พาน้องไปใดไปหมานผู้ใดอีกจ้า ถ้าผู้ใดซ้อมผู้ก็รอลุ้นอีกเด้อจ้าสาวฝนสิพาขึ้นอยู่จ้าสำหรับคลิปวันนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า